สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ By น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาตรงปกเลยนะคะ จะมาบอกวิธีบำรุงรักษาแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ ปกติแล้วปกตินะ แบตเตอรี่รถยนต์จะใช้ได้ต่ำสุดเลยก็คือ หนึ่ง ปี หก เดือนนะคะ แต่วันนี้จะให้ใช้ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูแล เทคนิคนี้ทำแบบเทคนิคนี้จะใช้แบตเตอรี่รถยนต์ได้นานถึง สี่ ปีเลยนะคะเนาะแบตเตอรี่จะทนและใช้ได้นานนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บางท่านถ้าไม่บำรุงดูแลรักษาอาจไม่ถึง หนึ่ง ปี หก เดือนแบตเสื่อมต้องเสียตังค์ซื้อแบตใหม่ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรู้นะคะ ถ้าท่านบำรุงรักษาตามคลิปนี้ท่านจะใช้แบตเตอรี่รถยนต์ได้นานถึง สี่ ปีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ตรงปกเลยนะว่าช่างทองจะมีเทคนิคอะไรมาบอกนะคะ ฟังจากปากช่างเลยจ้า นี่คือหน้ารถยนต์นะคะ นี่คือตำแหน่งแบตเตอรี่รถยนต์เนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เราจะไปกันแบบไวๆเลยนะ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ นี่นะครับ เป็นตัววัดโวลต์นะครับ ส่วนตู้ชาร์จเราจะ เราฝากไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะเริ่มชาร์จเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสองจุดหก นะครับ เราก็คีบ ที่ชาร์จเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการชาร์จนะครับ ได้เปิดตู้ชาร์จแล้วนะครับ ตอนนี้เขาจะชาร์จอยู่ที่ ไม่เกิน สิบห้า แอมป์นะครับ ตอนนี้นะ ไฟชาร์จก็เข้าแล้วนะครับ นี่คือ การชาร์จเพื่อ กระตุ้นแบตนะครับ เป็นการกระตุ้นในช่วงที่รถเราไม่ได้วิ่งวันหนึ่งสองวัน สามวันหรืออาทิตย์หนึ่งบางคนสิบห้าวันนะครับ หรือบางคนเป็นเดือนนะครับ
รถสำหรับรถจอด
ตัว
รถที่ไม่ค่อยได้วิ่ง มันจะไม่ดีต่อแบตเตอรี่นะคะ
นี่นะครับ เขาเริ่มชาร์จเข้าเยอะโดยที่เราไม่ได้ปรับนะ เขาจะตู้ชาร์จเขาจะ ปรับ อัตโนมัติของเขาขึ้นเองนะครับ นี่นะครับ ตัว ไฟเริ่มเข้าที่แบตเตอรี่เยอะขึ้น แต่ตัวแอมแปร์เขาจะเริ่มเต็มนะครับ แล้วเขาก็จะเริ่มลดลง การที่แอมแปร์เขาลดลงนี้ก็คือ หมายถึงว่าไฟชาร์จ ไฟชาร์จเข้าแบต นี่นะครับ ตัวนี้เป็นการชาร์จที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าแอมแปร์เขาวิ่งลง แต่ว่าโวลต์ชาร์จเขาเพิ่มขึ้น นี่คือถูกต้องนะครับ แบตเตอรี่เราก็จะเริ่มมีไฟเยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าการชาร์จที่เข็มชาร์จเขาวิ่งขึ้นเรื่อยๆ ค่อนข้างอันตรายนะครับ เราต้องปรับลงนะ แสดงว่าแบตเตอรี่เราเริ่มเสื่อมนะครับ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราตั้งไว้ที่ สิบ แอมป์แล้วเขาวิ่งขึ้นไป สิบห้า ยี่สิบ อย่างนี้คือแบตเตอรี่เราเริ่มเสื่อมนะครับ แต่ถ้าเราชาร์จที่ สิบสองจุดหก ที่ สิบห้า แอมป์ไม่ไม่เกิน สิบห้า แอมป์แล้วเขาค่อยๆวิ่งลงแบบนี้ คือแบตเตอรี่เราดีนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการบำรุงรักษานะครับ ก็จะวันนี้ก็จะมาบอกสั้นๆประมาณนี้นะครับ บางคนบอกว่าทำยังไงก็ต้องซื้อตู้ชาร์จมาตู้หนึ่งนะครับ ตู้ชาร์จประมาณ ยี่สิบ แอมป์อย่างตัวนี้ก็ ยี่สิบ แอมป์นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็เราจะได้บำรุงรักษาแบตเตอรี่เราให้ยาวนานถึงสูงสุดถึง สี่ ปีนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อแบตลูกหนึ่งปีกว่า แล้วมาบวกกับเงินซื้อตู้ชาร์จอีก ก็เท่ากับเราอาจจะได้แบตฟรีอีกลูกหนึ่งหรือได้ตู้ชาร์จฟรีเครื่องหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลองปิดตู้ชาร์จให้ดูนะครับ ว่าไฟมันเพิ่มขึ้นไหม ปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
จากตอนแรก
จากตอนแรก สิบสองจุดหก นะครับ แบตลูกนี้ยังไม่ถึงปีนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวดูมันก่อนหกสี่หกสี่โอ้แบตลูกนี้ตั้งแต่หกสี่นะครับ โทษทีให้ให้ข้อมูลผิด มีมีวันที่ปั๊มไว้อยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ บางคนคิดว่ามันอาจจะเราต้องเสียเงินซื้อตู้ชาร์จมันแพงไปแต่จริงๆลองลองคิดว่า ถ้าเราได้ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ถ้าเราซื้อแบตต่อแบตแบตต่อแบตก็เท่ากับเราซื้อแบตลูกนี้สองปี กับเรามาเสียเวลาบำรุงรักษาด้วยกัน ซื้อตู้ชาร์จหนึ่งตู้เราก็จะได้ ตู้ชาร์จ ฟรีๆหนึ่งเครื่องนะครับ อ่าแล้วเราก็จะได้อายุแบตที่ยาวขึ้น หรือเปรียบเทียบเรา ได้แบต ลูกนี้ยาวสี่ปีเท่ากับว่า เราเปลี่ยนแบตไปแล้วสองลูกเท่ากับเราได้แบตฟรีหนึ่งลูกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนรายละเอียดซ่อมตู้ชาร์จก็เดี๋ยวรอรับชมเลยค่ะ ตู้นี้ก็จะมีเปลี่ยนกระบอกฟิวส์นะคะ แล้วก็เพิ่มแอมป์นะคะเนาะก็รอรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เมียช่างลาไปก่อนค่ะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า เอฟ ซี ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ